สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ก็พบเจอกับช่องของกินลำบ้านเฮากับวันเบียร์แล้วนะคะ วันนี้เบียร์จะมาทำกับข้าวให้ท่านผู้ชมดูเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ไม่ได้ออกไปไหนค่ะ อยู่บ้านทำกับข้าวในห้องครัวค่ะ วันนี้เบียร์ได้วัตถุดิบมานะคะ นี่ ปลาดุกย่างนะคะ พี่วันอยากจะกินน้ำพริกปลาดุกย่างนะคะ ก็เลยไปซื้อปลาดุกมา2ตัวนะคะ ตัวใหญ่มากค่ะ นี่ค่ะ ตัวละ30 บาทนะคะ ตัวใหญ่มาก เราลงทุนซื้อปลาไป60 บาทค่ะ วันนี้ จะมาตำน้ำพริกปลาดุกกันนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้านัวๆเข้าไปนะคะ ส่วนผักนะคะ พี่วันไปเหมามาทั้งตลาดเลยมั้งคะเนี่ย <laughs> นี่ค่ะ เยอะมาก เดี๋ยวเบียร์จะมาให้ท่านผู้ชมดูนะคะ ผักแว่นนะคะ ได้มา2ถุง อันนี้เบียร์ชอบมากค่ะ พี่วันซื้อมาให้ แล้วก็เบียร์บอกพี่วันว่า วันนี้เบียร์ไม่ได้ไปตลาดด้วยนะคะ เบียร์อยู่บ้านเตรียมของจะทำกับข้าวนะคะ เบียร์บอกว่าเบียร์อยากจะกินหมักลิ้นไม้ด้วย แล้วก็อะไรนะคะ มียอดมะกอกอีก อันนี้เขาเรียกว่าผักเลินนะคะ ทางเหนือนะคะ ส่วนภาคกลางเบียร์เรียกไม่เป็นค่ะ จัดไปอีก มีมะเขือยาวอีกค่ะ จัดไป นี่เป็นผักปู่ย่านะคะ โอ้โห เป็นของที่เบียร์ชอบทั้งนั้นเลยนะคะ พี่วันซื้อมา นี่ เบียร์อยากกินมาหลายวันแล้ว มะระค่ะ มะระขมนะคะ <laughs> ไม่ใช่มะระหวาน วันก่อนตำมะระหวานไปแล้วค่ะนี่ มะระขมนะคะ มะระขี้นกหรือเปล่าคะเขาเรียก อันนี้วันก่อนเหลือไว้2ลูกค่ะ มะระหวานนะคะ แล้วก็มีลูกกระเจี๊ยบอีก โอ้โห ลูกกระเจี๊ยบก็คือมะเขือมึนนะคะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะวันนี้ โห ของชอบเบียร์ทั้งนั้น เบียร์ถ้าแบบจะกินอร่อยมากนะคะ วันนี้น้ำพริกปลาดุกย่างนะคะ ค่ะ ไม่พูดมากแล้วนะคะ ก่อนจะไปตำน้ำพริกกันก็เบียร์ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เบียร์ด้วยนะคะ ไปค่ะ เราไปตำน้ำพริกกันนะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะระหว่างที่เบียร์คั่วพริกอยู่ตรงนี้นะคะเบียร์ก็ได้เผาไอเขาเรียกมะลินไม้นะคะ เผาแบบเผาตรงแก๊สนี่เลยค่ะเพราะว่าเบียร์ ไม่อยากจะไปจุดเตาถ่านนะคะ นี่ค่ะส่วนพริกที่เราจะมาตำก็จะมีพริกแดงนะคะแล้วก็มีกระเทียมแล้วก็มีหอมแดงค่ะแล้วก็มาคั่วด้วยกันนะคะ ใกล้จะได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตำน้ำพริกกินกันวันนี้กินกับผักเยอะแยะมากมายน่าจะแซ่บมากนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราเอาพริกมาเทใส่ในครกเลยค่ะ พริกได้ที่แล้วอึด เทใส่เลยนะคะ วันก่อนที่เบียร์พูดว่ากระทะนี้คือสั่งมาจากในทีวี ไม่ใช่ว่ารับประกัน1ปีนะคะพี่วันบอกว่าเขารับประกัน10ปีนะคะกระทะนี้10ปีนี่เบียร์ว่าไม่ต้องรับประกันแล้วแหละสงสัยด้ามมันจะเหลืออยู่หรือเปล่าไม่รู้เบียร์ทำกับข้าวเกือบทุกวันนะคะ ชอบทำกับข้าวมากค่ะ ชอบเป็นชีวิตจิตใจเลยใส่เกลือป่นเข้าไปหน่อยนะคะ แล้วก็ มาตำกันค่ะ เสียงดังหน่อยนะคะท่านผู้ชม ค่ะ พริกก็ตำพอได้แล้วนะคะเบียร์ไม่เอาละเอียดมากค่ะ นี่เราก็จะมาแกะเนื้อปลาดุกย่างใส่ ซึบเอาไม้ออกก่อน น้ำพริกปลาดุกย่างเนี่ยมันจะหอมนะคะเพราะว่าปลาดุกเขาย่างเตาถ่านมาค่ะเจ้านี้ เพราะว่าถ้าเขาแบบย่างแก๊สมามันก็ไม่ค่อยหอมเท่าไหร่นะคะ อันนี้เขาย่างเตาถ่านนี่หอมมากค่ะ เจ้านี้ขายดีนะคะแล้วก็ ราคาไม่แพงด้วยค่ะตัวใหญ่มาก ส่วนก้างที่อ่อนๆนี่ก็เบียร์จะเอาไว้ให้แมวเหมียวลำยองนะคะ เอาไว้ให้เจ้าแมวลำยอง เพราะว่าลำยองอายุมากแล้วค่ะกินก้างแข็งๆไม่ได้ กลัวติดคอ ท่านผู้ชมเบียร์ก็ได้แกะเนื้อปลาทูอ๋อเนื้อปลาดุกนะคะ <laughs> เบียร์ก็ได้แกะเนื้อปลาดุกย่างใส่แล้วนะคะ ก็ ตำค่ะคราวนี้ เบียร์เปิดพัดลมนะคะเสียงพัดลมอาจจะเข้าหน่อยนะคะ คราวนี้เบียร์ก็ตำปลาดุกเสร็จแล้วเบียร์ก็จะเอาเครื่องปรุงใส่เลยนะคะเบียร์จะปรุงในครกเลย เบียร์ก็เอาชูรสใส่นะคะ ชอบมากก็ใส่มากนะคะชอบน้อยก็ใส่น้อยค่ะ แล้วก็เบียร์จะใส่ ผงนัวนะคะ นิดนึง แล้วก็นี่ค่ะ น้ำปลาร้าจ่าโจ้นะคะ อร่อยมากนะคะ พี่น้องใครสนใจอยากจะลองชิมน้ำปลาร้าจ่าโจ้นะคะ น้ำปลาร้าต้มสุกนะคะ ปรุงรส ใส่กับส้มตำก็ได้ ใส่กับอาหารทั่วไปก็ได้นะคะ เป็นน้ำพริก เป็นแกง เป็นยำ ได้หมดทุกอย่างนะคะ น้ำปลาร้าจ่าโจ้ ขวดละ 35 บาท 3 ขวด100ค่ะ สั่งซื้อกันได้นะคะ เบียร์จะช่วยพี่สาวขายอีกแรงหนึ่งนะคะ ถ้าใครอยากจะสั่งซื้อก็คอมเมนต์ใต้คลิปค่ะ ต้องเขย่าก่อนนะคะ น้ำปลาร้าถึงจะอร่อย 1 2 เอาแค่2ทัพพีก่อนนะคะ แล้วก็เบียร์จะเอาน้ำเปล่านะคะ น้ำต้มสุกค่ะ ใส่เข้าไป เบาๆนะคะ ขนาดว่าเบาก็ยังกระเด็นใส่หน้าอยู่ โอเค เติมน้ำเข้าไปอีกนิดหนึ่งค่ะ หอมมากนะคะ เพราะว่า สูตรของเบียร์นะคะ คือสูตรไม่ตายตัวค่ะ ชอบแบบไหนก็ตำแบบนั้นเองนะคะ เพียงแต่เบียร์จะเอาไป คั่วกับน้ำมันอีกรอบหนึ่งนะคะ ให้มันหอมกระเทียมเจียวอย่างนี้ค่ะ โอ้โห เข้มข้นมาก ใส่ไปเลย เพราะว่าเดี๋ยวเบียร์ต้องใส่ต้นหอมผักชีอยู่นะคะ ลองชิมดู รสชาติว่ายังไง แซ่บแซ่บ ใส่น้ำปลาเข้าไปนิดนึงนะคะ เพื่อเพิ่มความหอม โอเค คราวนี้เบียร์ก็จะไปคั่วค่ะ ค่ะท่านผู้ชม คราวนี้เบียร์ก็จะเอามาคั่วใส่ กระเทียมเจียวนะคะ น้ำพริกปลาดุกของเบียร์ ใส่กระเทียมเข้าไปค่ะ มันจะได้ออกมาหอมๆนะคะ ส่วนทางนู้นก็เบียร์ก็ยังเผามะลินไม้อยู่นะคะ จะมาเอาน้ำพริกที่ตำเอาไว้นะคะ เทลงในกระทะเลย โอ้ยวันนี้ใช้ครกใหญ่นะคะ ดู หนักมากท่านผู้ชม เทใส่ลงไปค่ะ เอาแบบนี้เลย โอ้โห ได้ครึ่งกระทะก่อนนะคะเนี่ย หนักหนักหนักไม่ไหว อ้าว พอ ยกครกแต่ละทีนะคะ ครกใหญ่ครกหนักมาก ที่เบียร์ตำเยอะๆนะคะ น้ำพริกเราก็จะกินหลายๆมื้อเหมือนกันค่ะ เพราะว่าผักก็ซื้อมาเยอะ น้ำพริกก็ทำเยอะนะคะ คงได้กินประมาณ 2-3 มื้ออยู่นะคะ ทำทีนึงก็ให้กินได้หลายๆมื้อเลยค่ะ คราวนี้เบียร์ก็จะเอาต้นหอมผักชีใส่นะคะ เราไม่ต้องคั่วนานก็ได้ค่ะท่านผู้ชม เอาพอให้มันเดือดปุ๊บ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 นิดนึงก็พอนะคะ โอเค คราวนี้เราก็ ตักใส่ถ้วยเลยนะคะ ปิดไฟ ดูซิว่าจะเต็มถ้วยหรือเปล่า ไม่ทันใจ มันต้องแบบนี้ นี่ โอ้โห เกือบนะคะ เกือบเต็มถ้วยอยู่ โห ได้เยอะมากเลยค่ะท่านผู้ชม นี่ ถ้วยใหญ่เลยนะคะ น้ำพริก เขาเรียกน้ำพริกอะไรนะคะ น้ำพริกปลาดุกย่างนะคะ <laughs> ลืม แล้วก็เบียร์ก็จะเอาผักชีกับต้นหอมโรยหน้าไปนิดนึง เป็นอันเสร็จค่ะ เรียบร้อยค่ะ น้ำพริกปลาดุกย่างนะคะ หอมมาก ท่านผู้ชม เบียร์ก็ยังต้มมะเขือนะคะ ต้มมะเขือแล้วก็ต้มมะระหวาน แล้วก็จะต้มลูกกระเจี๊ยบด้วยค่ะ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้นะคะ ส่วนนี้นะคะ โอ้โห มะลิ้นไม้ กว่าจะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ท่านผู้ชม ปิ้งมันเอาไว้ ย่างมันเอาไว้บนเตาแก๊สนะคะ เกือบชั่วโมงค่ะ กว่าจะได้ เดี๋ยวเบียร์ก็จะมาหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะคะ น่าอร่อยมากค่ะ เพราะว่าเวลาเราเผา ไอ้ มะลิ้นไม้นี่นะคะ คือเราจะใช้ไฟแรงไม่ได้แบบนี้ค่ะ เราก็ต้องใช้แบบไฟเบาๆ ไม่อย่างนั้นมันก็ไม่สุกถึงข้างในอะนะคะ ผู้ชม นี่นะคะ ก็เป็นถาดเล็กๆของเบียร์นะคะ เล็กมาก ยกแทบจะไม่ไหวนะคะ วันนี้ ดูผักที่เราจะมากินกับน้ำพริกนะคะ น้ำพริกปลาดุกย่างนะคะ วันนี้ ดูค่ะ โอ้โห มีทั้งผักลวกบ้าง ต้มบ้างนะคะ แล้วก็ผักสดบ้าง มาทั้งตลาดอีกแล้วค่ะวันนี้ ไปค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราไปทานข้าวด้วยกันนะคะ เบียร์ขอวางก่อนนะคะ สำหรับคลิปแรกนี้ก็เบียร์ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ก็ตำน้ำพริกปลาดุกย่างให้ท่านผู้ชมดูนะคะ มีผักลวกผักสดหลายๆอย่างเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้เบียร์ก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เบียร์ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งปิ๊งๆให้ด้วยนะคะ เพื่อที่ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของช่องของกินลำบ้านเฮาวันเบียร์นะคะ เจอกันคลิปที่ 2 นะคะ ไปทานข้าวข้างนอกด้วยกันค่ะวันนี้ สวัสดีค่ะ